ห้างหุ้นส่วนจำกัดมะม่วงขนส่ง ถูกก่อตั้งเมื่อปี 2555 โดยเริ่มเปิดให้บริการกับลูกค้ากลุ่มเล็กๆ และขยายขึ้นตามคำสั่งซื้อและความเชื่อมั่นของลูกค้า ปัจจุบันบริษัทมีรายได้ค่อนข้างมั่นคงและเผชิญกับตลาดที่อิ่มตัว
จึงเป็นที่มาของแผนปรับปรุงประสิทธิภาพ และขยายช่องทางดิจิทัลที่เราจะนำเสนอวันนี้
ภาพรวมปัญหาและโอกาส คู่แข่งเน้นราคา ต้องหาองค์ประกอบที่ลูกค้ายอมจ่ายเพิ่ม แม้คู่แข่งแข่งด้วยราคา ลูกค้าจะเลือกจ่ายเพิ่มถ้าได้สิทธิพิเศษหรือของแถม ต้นทุนสูง ค้นหาขั้นตอนที่ลดได้เป็นเร่งด่วน เน้นตรวจสอบขั้นตอน ลดต้นทุนโดยไม่กระทบคุณภาพ ช่องทางดิจิทัล เพิ่มโอกาสเพิ่มยอดโดยต้นทุนการตลาดต่ำกว่าเดิม การใช้ช่องทางดิจิทัลช่วยเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายและลดต้นทุนการตลาด สรุปการวิเคราะห์ปัจจัยภายใน จุดแข็งลูกค้าใช้บริการบ่อยและทีมมีประสบการณ์ จุดอ่อนกระบวนการช้า ต้นทุนคงที่สูง ไม่มีความแตกต่างจากจุดเด่น สรุปการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก การแข่งขัน โอกาสจากความต้องการความสะดวกและช่องทางออนไลน์ ภายนอกองค์กรตลาดมีการแข่งขันสูง ผู้เล่นรุ่นใหม่ ทั้งจากราคาถูกและนวัตกรรม ผู้บริการต้องการความรวดเร็วและความสะดวก ทำให้มีช่องทางออนไลน์ที่ใช้งานง่าย เป็นข้อได้เปรียบ ในส่วนถัดมาเป็นกลยุทธ์หลักและกิจกรรมสนับสนุนห้างหุ้นส่วนจำกัดมะม่วงขนส่ง ซึ่งเป็นธุรกิจขนส่งที่มุ่งเน้นบริการที่รวดเร็ว ปลอดภัย และตรงเวลา กลยุทธ์ที่ 1 ปรับปรุงกระบวนการเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ โดยวิเคราะห์ขั้นตอนที่ไม่จำเป็นและนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น การใช้ GPS การใช้โปรแกรมช่วยจัดการบัญชีและเอกสาร ลูกค้าสามารถใช้ GPS เพื่อติดตามการขนส่งสินค้าได้แบบเรียลไทม์ การใช้โปรแกรมเข้ามาช่วยจัดการงานบัญชีและงานเอกสาร กลยุทธ์ที่ 2 สร้างความแตกต่างเชิงมูลค่า ห้างหุ้นส่วนจำกัดมะม่วงขนส่งพัฒนาบริการที่ตอบโจทย์เฉพาะกลุ่ม เช่น บริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ และระบบติดตามพัสดุแบบเรียลไทม์ เน้นระบบการติดตามพัสดุแบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือและความพึงพอใจของลูกค้า และยังช่วยให้สามารถเปลี่ยนแผนการขนส่งได้ทันทีหากเกิดข้อผิดพลาด กลยุทธ์ 3 ขยายช่องทางการขายผ่านดิจิทัลและพันธมิตร Facebook ใช้เพื่อเป็นพื้นที่สื่อสารกับคนหมู่มาก LINE Official Account ใช้เป็นศูนย์บริการลูกค้าและระบบแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัว เว็บไซต์เป็นฐานข้อมูลที่เป็นทางการและศูนย์กลางการทำธุรกรรม กลยุทธ์ที่ 4 นโยบายราคาแบบยืดหยุ่น ห้างหุ้นส่วนจำกัดมะม่วงขนส่ง ใช้โปรโมชั่นที่ตรงกลุ่มเป้าหมายและเน้นเพิ่มมูลค่าต่อการซื้อ เช่น บริการแบบเหมาคัน ราคาประหยัด หรือราคาพิเศษหรือส่วนลดสำหรับลูกค้าประจำ กลยุทธ์ที่ 5 การควบรวม การเตรียมความร่วมมือหรือควบรวมในกรณีที่จำเป็น โดยสำรวจพันธมิตรที่สามารถเสริมศักยภาพด้านทรัพยากรและเทคโนโลยีได้ กิจกรรมสนับสนุน มีโครงสร้างองค์กรที่ยืดหยุ่นเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสนับสนุนการเติบโต บริษัทเน้นการพัฒนาบุคลากรเพื่อยกระดับคุณภาพ บริการและการทำงานอย่างปลอดภัย มีการลงทุนในเทคโนโลยีที่จำเป็นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือ ให้ความสำคัญกับการจัดการต้นทุน วัตถุดิบ และทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้ว เรามุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยกลยุทธ์ 5 ด้านที่แข็งแกร่ง กลยุทธ์ที่ 1 ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ กลยุทธ์ที่ 2 สร้างความแตกต่างเชิงมูลค่า กลยุทธ์ที่ 3 ขยายช่องทางการขาย กลยุทธ์ที่ 4 นโยบายราคาแบบยืดหยุ่น กลยุทธ์ที่ 5 การควบรวมในกรณีจำเป็น อีกทั้งยังมีกิจกรรมสนับสนุนทั้งการจัดซื้อที่มีประสิทธิภาพ ห้างหุ้นส่วนจำกัดมะม่วงขนส่ง ยืนหยัดในการขนส่งที่รวดเร็ว ปลอดภัย และตรงเวลา เนื่องจากห้างหุ้นส่วนจำกัดมะม่วงขนส่ง อยู่ในช่วง Cash Cow จากผลวิเคราะห์ในตาราง BCG และตาราง IE เราจึงได้วางแผนปฏิบัติการเป็น 3 ระยะเวลาที่ชัดเจน เพื่อขับเคลื่อนองค์กร ขั้นตอนที่ 1 Quick Win เป้าหมายหลักคือการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 0-3 เดือน ขั้นแรกเราจะปรับขั้นตอนการทำงานที่เสียเวลา เช่น ตรวจสอบการรับส่งสินค้า และเส้นทางให้กระชับขึ้น ต่อมาเป็นขั้นตอนที่ 2 ตั้งมาตรฐานงานให้ชัดเจน เช่น KPI ได้เวลาและความพึงพอใจของลูกค้า และขั้นตอนสุดท้าย เร่งอบรมพนักงาน โดยเน้นเรื่องความปลอดภัยและการใช้เทคโนโลยี ในการลดต้นทุนและเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการได้ทันที ขั้นตอนที่ 2 พัฒนาและทดลอง เราจะมุ่งสู่เป้าหมายภายใน 3-6 เดือน สร้างการเติบโตผ่านเทคโนโลยีและการตลาด ขั้นแรกคือ พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันให้ลูกค้าสามารถติดตามสินค้าได้แบบเรียลไทม์ ขั้นที่ 2 เพิ่มบริการเสริมที่สร้างรายได้เช่น บริการเก็บเงินปลายทาง และประกันสินค้า สุดท้าย ทดลองทำการตลาดเฉพาะกลุ่ม มุ่งเน้นกลุ่มร้านค้าออนไลน์ หรือ อีคอมเมิร์ซ ขั้นตอนที่ 3 ขยายและสร้างพันธมิตรภายใน 6-12 เดือน ขั้นแรกเราจะขยายบริการที่ได้รับผลตอบรับดีในช่วงทดลองให้ครอบคลุมพื้นที่ หรือกลุ่มลูกค้าใหม่ ขั้นต่อมาปรับราคาค่าขนส่งให้เหมาะสมกับต้นทุนและบริการที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อรักษาผลกำไรที่ยั่งยืน และสำคัญที่สุดคือการร่วมมือกับพาร์ทเนอร์รายอื่นเพื่อเพิ่มการให้บริการทั่วประเทศโดยไม่ต้องลงทุนเองทั้งหมด สรุปแล้วในปัจจุบันห้างหุ้นส่วนจำกัดมะม่วงขนส่งยังอยู่ในธุรกิจ Cash Cow เมื่อได้ใช้แผนงาน 3 ขั้นตอนนี้ที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว จะเปลี่ยนสถานะจากการแค่รักษาเสถียรภาพให้ก้าวสู่การเป็นองค์กรที่พร้อมเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพื่อประสิทธิภาพการดำเนินงานที่สูงขึ้นและเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่งครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่เรามั่นใจว่าการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้บริษัทสามารถสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืน และเป็นผู้นำด้านต้นทุนที่แท้จริงในอุตสาหกรรมขนส่งไทย ด้วยการควบคุมต้นทุนที่แม่นยำ ลดความสูญเสีย และสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ตัวชี้วัดความสำเร็จ ตัวชี้วัดความสำเร็จ เราได้กำหนดให้กำไรขั้นต้นและส่วนแบ่งตลาดเป็นดัชนีชี้วัด 3 แผนงานสำคัญ ลดต้นทุนต่อหน่วย เป้าหมายกำไรตลอด 3-5 ปี และเพิ่มยอดรายได้ 1.5 ล้านบาท อัตราการรักษาลูกค้าเพิ่มขึ้น และรายได้จากช่องทางใหม่ และส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้น สรุปคือแผนงานนี้ทำให้บรรลุเป้าหมายเติบโต 15% ต่อปี และเพิ่มความได้เปรียบการแข่งขันในตลาดได้สำเร็จ ผลที่คาดหวังเชิงคุณภาพ การพัฒนาธุรกิจของห้างหุ้นส่วนจำกัดมะม่วงขนส่ง คาดว่าจะได้ผลลัพธ์เชิงคุณภาพในหลายด้าน ทั้งองค์กร ลูกค้า และพนักงานได้ดังนี้ ระยะสั้น ทีมงานทำงานคล่องขึ้น ระยะกลาง ลูกค้าประจำเพิ่มขึ้น ระยะยาว ธุรกิจมีรายได้ที่มั่นคง หลากหลายจากช่องทาง เราจะจัดการความเสี่ยงเหล่านี้ด้วย 4 มาตรการที่รัดกุม 1. เริ่มด้วย Pilot เราจะทดสอบในพื้นที่ที่จำกัดก่อน 2. เก็บ feedback ต่อเนื่อง เราจะฟังเสียงลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ 3. มีเกณฑ์หยุด เราจะกำหนดตัวเลขที่ชัดเจน ถ้าไม่เป็นไปตามเป้า เราจะหยุดแผนทันที 4. แผนสำรองช่องทางการเงิน เราได้เตรียมเงินทุนสำรองไว้แล้ว เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ภาพรวมปัญหาและแนวทาง มะม่วงขนส่งกำลังเผชิญกับตลาดที่อิ่มตัว การแข่งขันด้านราคา และต้นทุนการดำเนินงานที่สูง กลยุทธ์หลักและขับเคลื่อนดิจิทัลที่มุ่งเน้นการปรับปรุงประสิทธิภาพและขยายดิจิทัล เป้าหมายและตัวชี้วัดความสำเร็จ เป้าหมายหลักของเราคือเติบโต 15% ต่อปี พร้อมเพิ่มยอดรายได้ 1.5 ล้านบาท ภายในสิ้นปี 2568